ปีนี้ราศีสิงห์ต้องระวัง2เรื่องนี้ให้มากที่สุดนะครับ ชาวราศีสิงห์ครับปีนี้โอ้โหปีที่ดาวเกี่ยวกับเรื่องของความรักเด่นขึ้นแต่ว่ามันมีภาพลวงตา ดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การงานขยับเปลี่ยนแปลงแรง ถ้าเลือกตัดสินใจในสิ่งที่มันถูกต้องนะเดี๋ยวค่อยบอกว่าถูกต้องยังไง ชีวิตรุ่งก็กระโดดเลยนะครับ แต่ถ้าเลือกด้วยอารมณ์หรือเลือกแบบผิดทาง มันจะหลงทางกว่าจะกลับมาได้ยุ่งยากมากเลยนะฮะโอเคครับ เรื่องแรกที่ชาวราศีสิงห์ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะครับคือชีวิตคู่และความรักนะฮะ อันนี้ค่อนข้างชัดเจนเนื่องจากว่า ภาษาดาวนะเขาเรียกว่าดวงราหูหรือดาวเสาร์เล็ง เป็นดวงพินทุบาทพินทุบาทคือดวงช้ำ มีคนเรียกดวงแตก หรือง่ายๆคือมันเป็นดวงที่มีปัญหาชีวิตคู่นี่นะครับแต่ว่าปัญหาชีวิตคู่ไม่ใช่ ต้องแบบเลิกลาหย่าร้างอย่างเดียวนะครับบางทีมีความลังเล ราหูเพื่อนๆรู้ไหมว่ามันเป็นดาวเกี่ยวข้องถ้าเป็น สถานะมันเป็นเรื่องเมฆหมอกนะฮะเมฆหมอกมันจะคลุมเครือ นั่นแปลว่าถ้าสมมติว่าเราโสด เราก็จะเจอคนที่แบบตัวหลอกตัวลวงเข้ามานะฮะคนดีมา1คน คนที่ใช่นะ ส่วนคนที่ไม่ใช่มาสัก3คนนะมันกลายเป็นว่าไอ้คนไหนนะเดินเดินเรียงมา4คน หน้าตามคล้ายๆกันหมดเลยกลายเป็นว่าเราต้องเลือกฉะนั้นนะฮะในปีนี้ชีวิตคู่ใครที่โสดอยู่ต้องระวังเป็นพิเศษใช้เวลา ในการเลือกนะครับอย่าหนาอย่าเร็วเกิน ราหูเนี่ยมันเหมือนเมฆหมอกรอแสงสว่างส่องเข้ามา เมฆหมอกก็จะจางลงแล้วก็เห็นตัวจริง แสงสว่างมันหมายถึงเวลา ค่อยๆให้แสงมัน บดขยี้ให้มันมีความร้อน ไอของเมฆหมอกราหูก็จะ จางลงทำให้เห็นตัวจริงมันคือการใช้เวลาในการเลือกนั่นเองครับ ฉันเป็นครับ ถ้าโสดอยู่นี่ เจอบางทีเราจะเจอประเภทแบบ ช่วงโปรถูกไหมฮะหรือว่าช่วง จัดน้ำผึ้งพระจันทร์นะมันจะมีอะไรที่แบบทุกอย่างมัน perfect หมดเลยมีความสุขจริงๆเลยกับคนคนนี้อะไรเงี้ยฮะคืออันตรายทันทีนะฮะรอได้รอ ค่อยๆคุยอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ และตัวจริงจะปรากฏ ตัวปลอม จะหลุดหายไปกับแสงแดดนะครับต่อมาเรื่องของคนที่มีคู่แฟนแล้วนะฮะดาวราหูเนี่ยมันขยับเด่นโคจรเกษตราธิบดี มีเกณฑ์ตัดสินใจเรื่องสำคัญกับแฟน ตัดสินใจเรื่องสำคัญนะไม่ใช่เลิกนะฮะ บางทีเพื่อนๆจะมีการอัปเกรดชีวิตครอบครัว ชีวิตคู่นะครับแบบมีโอกาส คบกันอยู่สักระยะหนึ่งแล้วโอเคมีโอกาสขยับ มั่นใจขึ้นแต่งงาน หรือมีโอกาสมีบุตร มีเกณฑ์ ผมจะเรียกว่า ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญนะฮะบางคนตัดสินใจไปอยู่ร่วมกันตัดสินใจ ถ้าอยู่กันสักระยะหรือนานแล้วนะฮะก็อาจจะดูเรื่องบ้านดูเรื่องรถ ดูเรื่องของทรัพย์สิน บางคนย้ายที่อยู่ บ้านรถยังซื้อยากขายดีกว่าอะไรเงี้ยคือมันจะเป็นการอัปเกรดชีวิตนะฮะ อัปเกรดคือไม่ใช่แบบต้องดีเสมอต้องมีต้องได้ต้องสะสมไหมฮะบางทีมีการเปลี่ยนยุค เก่าไปใหม่มา เช่นอะไรที่มันเก่าแล้วก็มารีโนเวทใหม่หรือย้ายที่อยู่อาศัย หรือบางทีที่อยู่เดิมนี่แหละแต่มีการจับมือในการ ทำอะไรพิเศษร่วมกันนะครับมันเป็นปีที่ชีวิตคู่จะมีบทบาทมากมายกับชีวิตเรา แฟนช่วยเหลือเราได้ดีขึ้น หรือมีโอกาสช่วยเหลือกันและกันได้ดีขึ้นกิจกรรมอะไรต่างๆนานา หรือว่า เป็นช่วงที่มีโอกาสทำอะไรร่วมกันนะครับนี่ปีนี้ ดวงความรักหรือว่าถ้ามันดีนะต้องบอกว่าสิ่งที่ดีก็คือความรักแต่อันนี้คือเราอยู่ในลู่ทางที่ถูกต้องแต่ถ้าใครที่แบบหลงทาง เลือกไปอีกทางหนึ่งนะฮะ ดาวราหูมันคือตัวหลอก มันจะมีคนเข้ามาในชีวิตได้เช่นคนราศีสิงห์ อาจจะมีบททดสอบทางความรักชีวิตคู่ นี่ตัวนี้แหละที่จะเตือนนะฮะ ระวังรักสามเศร้าเราสามคน ระวังจะมีคนเข้ามาชอบเรา ทำให้เราหวั่นไหว บางทีรักแท้แพ้ใกล้ชิดนะ มันก็อาจจะมีคนเข้ามาหรือต้องร่วมทำงานร่วมกันไปไหนมาไหนด้วยกันเพราะว่า เรื่องงานต้องดีลอะไรด้วยกันนะฮะคือความใกล้ชิดมันจะก่อให้เกิดปัญหาได้นะครับฉะนั้น ข้อแรกคือปัญหาชีวิตคู่ระวังดีๆนะเรารู้ดวงเพื่อป้องกันรู้ดวงเพื่อแก้ไขรู้ดวงเพื่อบล็อกไม่ให้เกิดปัญหาถูกไหมครับ ข้อ2นะครับ จังหวะ ดาวการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเรื่องของการงานนะฮะ ฉะนั้นเพื่อนครับเรื่อง2ที่ต้องระวังก็คือ งานแรงกดทับเรื่องงานจะเกิดขึ้นดาวมฤตยู โคจรอยู่ในตำแหน่งการงานนะครับ ดาวมฤตยูคือดาวความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญหรือเปลี่ยนแปลงมาปุ๊บปั๊บ ฉับพลัน เพื่อนๆจะเจอ การเปลี่ยนแปลงก็เรียกว่าอยู่เปลี่ยนงานเฉยเลย อยู่ๆมีภารกิจอะไรที่ใหม่ๆเข้ามาให้ต้องคิดต้องทำหรือต้อง อะไรที่มันมีความแตกต่างจากเดิมนะฮะงานมันจะไม่อยู่นิ่งแล้วนะ ถึงแม้บางทีเราอยากอยู่เฉยๆ คืองานต้องทำอะไรตามปกติไปบางคนทำงานฟรีแลนซ์บางคนทำงาน ราชการบางคนทำงานออฟฟิศนะฮะเราก็อยากจะ มีงานที่ค่อยๆดีขึ้นก็ได้แต่ไม่ชอบอะไรที่มันเปลี่ยนแบบฉับพลันแต่ดวงชะตาปีนี้มีเหตุให้เปลี่ยนแบบฉับพลันหรืองานด่วนฉับพลัน จะเข้ามา มันกลายเป็นว่า ราศีสิงห์ ผมดูดีๆนะผมมองว่ามีโอกาสอัปเกรดชีวิตตัวเองนะ บททดสอบเรื่องงานหนักนะ ฉะนั้นถ้าต้องระวังคือระวังการตัดสินใจครับ เพื่อนๆถ้ามีสติในการตัดสินใจดีๆไม่โมโหหรือใครยั่วยุอารมณ์หรือเจองานที่ คนอื่นทำไม่ได้แล้วถูกโยนมาให้ทำ นี่แหละ ถ้าเราสติแตกเราโมโห เราไม่ชอบเราจะลาออกหรือเราจะปฏิเสธหรือเราจะตีรวน นั่นคือปัญหาแล้วครับ แต่ถ้าตรงข้ามนะฮะเพื่อนๆถ้าอดทนไหวนะ สู้นะ รับงานนั้นนะ มันจะโชว์ฉายแววนะแล้วมันจะ โดดเด่นขึ้นมาเลยนะฮะทั้งงานประจำแล้วก็เก่งแก้ปัญหาก็ดีเจ้านายรักหรือคนรอบข้างพึงพอใจ เรียกว่างานมันหนักขึ้นนะฮะ เลยมีการตัดสินใจเรื่องสำคัญเกี่ยวกับหน้าที่การงานบางทีมันไม่ใช่หนักขึ้นกันนะ คืออาจจะเปลี่ยนแนวเปลี่ยนสายก็ได้นะฮะ แต่ว่าความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องการงานนี่ชัดเจน แรงกดดันเยอะขึ้นนะฮะฉะนั้นเรื่องที่ต้องระวังคือแรงกดดันเรื่องงานที่ต้องตัดสินใจครั้งสำคัญแต่อยากให้ตัดสินใจด้วยสติ ตัดสินใจด้วยเหตุและผล ห้ามตัดสินใจด้วยอารมณ์ ถ้าตัดสินใจด้วยอารมณ์พังเลยนะคนละเรื่องเลยนะ ปัญหาขลุกขลักปัญหาจุกจิกโอ้โหมารุมเร้าเลยนะฮะนี่คือสิ่งที่เตือนนะครับ มันก็ยังดีนะฮะในคนราศีสิงห์คือจังหวะโอกาสดาวผู้ใหญ่เมตตาอยู่ อย่างน้อยผู้ใหญ่จะเป็นที่ปรึกษา ไอเดียปัญญาคนรอบข้างที่พอช่วยเหลือได้ก็ยังผลักดันช่วยเหลือเราอยู่เพราะฉะนั้น เราก็จะยังถ้ายังพอจะเชื่อฟังคนรอบข้างเนาะหรือได้ฟังข้อมูลต่างๆ มีสติดีๆไม่ตัดสินใจฉับพลัน เก็บข้อมูลต่างๆบวกลบคูณหารเสร็จแปลความหมายเสร็จแล้วค่อยตัดสินใจ โอ้โห รุ่งเลยนะฮะเราจะรู้ควรทำอะไร ไม่ควรทำอะไร และชีวิตจะขยับไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น สองเรื่องที่ต้องระวังคือเรื่องของความรักนะฮะมันมาผิดทาง ได้หลงทางได้แต่รู้ตัวดีๆมันจะรู้ว่าต้องทำอะไร รวมถึงหน้าที่การงานเหมือนกันนะครับ มีการขยับปรับเปลี่ยน ด้วยสถานการณ์ที่ ให้เราต้องตัดสินใจด้วยตัวเองหรือมีคนตัดสินใจให้ แต่ถ้าเราไม่สติแตก แล้วก็ไม่ใช่อารมณ์ในการตัดสินใจ ชีวิตจะไปถูกลู่ทางแล้วจะไปถึงเป้าหมายได้ไวขึ้นนะครับ นี่แหละ มือเรานี่แหละเดี๋ยวตัดสินใจด้วยตัวเองนะฮะมันมี2ทางนี้นะครับแต่เปลี่ยนแปลงแรงๆแน่แล้วก็ ต้อง2เรื่องนี้ที่มันเป็นโจทย์ใหญ่ของปีนี้นะครับโชคดีครับเพื่อนๆครับ สติมาครับเป็นกำลังใจให้นะครับสวัสดีครับ